ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
ปัญหาจากผู้รับเหมาสำหรับเจ้าของบ้าน แน่นอนว่าปัญหาการทิ้งงานกลางคันคือปัญหาหลักที่มักจะพบเจอกันได้บ่อยๆจากผู้รับเหมา ที่ไม่ได้ทำธุรกิจในนามนิติบุคคล ซึ่งตรวจสอบประวัติและผลงานได้ยาก นอกจากนี้ยังมีปัญหาที่ต้องอาศัยการตรวจสอบอย่างละเอียดจากวิศวกรผู้เชี่ยวชาญหรือบริษัทรับตรวจบ้าน อย่างปัญหาการทำงานที่ไม่เป็นไปตามตกลงกันไว้ เช่น ผู้รับเหมาข้ามขั้นตอนการดำเนินงานบางอย่าง ผู้รับเหมาเลือกใช้วัสดุที่มีเกรดต่ำกว่าที่นำเสนอราคา และส่งผลเสียระยะยาวให้กับสิ่งปลูกสร้าง หรือปิดบังความชำรุดบกพร่องของงาน รวมไปถึงปัญหาส่งงานล่าช้ากว่ากำหนดด้วย ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์สำหรับเจ้าของบ้าน มาตรา 587 บัญญัติว่า อันว่าจ้างทำของนั้น คือสัญญาซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่า ผู้รับจ้างตกลงจะทำการในสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนสำเร็จให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้ว่าจ้าง และผู้ว่าจ้าง ตกลงจะให้สินจ้างเพื่อผลสำเร็จแห่งการทำนั้น มาตรา 593 บัญญัติว่า ถ้าผู้รับจ้างไม่เริ่มทำการในเวลาอันควร หรือทำการชักช้าฝ่าฝืนข้อกำหนดแห่งสัญญาก็ดี หรือการทำ ชักช้าโดยปราศจากความผิดของผู้ว่าจ้าง จนอาจเกิดความคาดหมายล่วงหน้า ว่าการนั้น จะไม่สำเร็จภายในเวลาที่ได้กำหนดตกลงกันไว้ก็ดี ผู้ว่าจ้างจะเลิกสัญญาเสียได้ มิต้องรอคอยให้ถึงวันที่กำหนดส่งมอบนั้นเลย มาตรา 596 บัญญัติว่า ผู้รับจ้างส่งมอบการที่ทำไม่ทันเวลาที่ได้กำหนดไว้ในสัญญาก็ดี หรือถ้าไม่ได้กำหนดเวลาไว้ในสัญญา เมื่อล่วงพ้นเวลาอันควรแก่เหตุก็ดี ผู้ว่าจ้างชอบที่จะลดสินจ้างลง หรือถ้าสาระสำคัญแห่งสัญญาอยู่ที่เวลาก็ชอบที่จะเลิกสัญญาได้ มาตรา 599 บัญญัติว่า ในกรณีที่ส่งมอบเนิ่นช้าไปก็ดี หรือส่งมอบการที่ทำชำรุดบกพร่องก็ดี ท่านผู้ว่าจ้างชอบที่จะยึดหน่วงสินจ้างไว้ได้ เว้นแต่ผู้รับจ้างจะให้ประกันตามสมควร มาตรา 600 บัญญัติไว้ว่า ถ้ามิได้กำหนดไว้เป็นอย่างอื่นในสัญญาไซร้ ท่านผู้ว่าจ้างจะต้องรับผิดชอบเพื่อการที่ชำรุดบกพร่อง เพียงแต่ปรากฏขึ้นในปีหนึ่งนับแต่วันที่ส่งมอบ หรือปรากฏขึ้นภายใน 5 ปี ถ้าการที่ทำนั้นเป็นสิ่งปลูกสร้างกับพื้นดิน นอกจากเรือนโลงทำด้วยเครื่องไม้ ปัญหาหลังจากผู้ว่าจ้างที่ผู้รับเหมาต้องเผชิญคือ ปัญหาการจ่ายเงินไม่ตรงเวลา ปัญหาผู้ว่าจ้างแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่รู้จบ ไม่ทำตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ ปัญหาผู้ว่าจ้างเพิ่มงานไปเรื่อย แต่ไม่เพิ่มเงิน และสำคัญ ปากเปล่าทำเสร็จ ผู้ว่าจ้างไม่จ่ายเงินที่อาจจะยากต่อการฟ้องร้องดำเนินคดี เนื่องจากไม่มีหลักฐานหรือหลักฐานอาจไม่มากพอ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์สำหรับผู้รับเหมา มาตรา 378 ถ้าคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งไม่ชำระหนี้อีกฝ่ายหนึ่งจะกำหนดระยะเวลาพอสมควรแล้วบอกกล่าวให้ฝ่ายนั้นชำระหนี้ภายในระยะเวลานั้นก็ได้ ถ้าและฝ่ายนั้นไม่ชำระหนี้ภายในระยะเวลาที่กำหนดให้ไซร้อีกฝ่ายหนึ่งจะเลิกสัญญาเสียก็ได้ มาตรา 224 หนี้เงินนั้นท่านให้คิดดอกเบี้ยในระหว่างผิดนัดร้อยละ 7 กึ่งต่อปี ถ้าเจ้าหนี้อาจจะเรียกดอกเบี้ยสูงกว่านั้นโดยอาศัยเหตุผลอย่างอื่นอันชอบด้วยกฎหมาย ก็ให้คงส่งเบี้ยต่อไปตามนั้น ท่านห้ามไม่ให้ดอกเบี้ยซ้อนดอกเบี้ยในระหว่างผิดนัด การพิสูจน์ค่าเสียหายอย่างอื่นนอกเหนือกว่านั้นท่านอนุญาตให้พิสูจน์ได้ จากปัญหาทั้งหมดที่กล่าว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากผู้รับเหมา ที่ส่งผลเสียให้กับเจ้าของบ้าน หรือปัญหาจากเจ้าของบ้านที่ผู้รับเหมาต้องเผชิญ ก็ล้วนฟ้องร้องเอาผิดได้ โดยไม่ต้องมีหลักฐานหรือหนังสือสัญญาจ้าง แต่สามารถนำพยานบุคคลเข้าสืบเพื่อหาความจริงก็เพียงพอแล้ว